สวัสดีครับอยู่กับผมนะนายโอมนะซึ่งเออ ใช้เออจะแคสเว็บเทปสองมานะ <coughs> อ่ะเว็บเทปสองมามีของเยอะให้เราเลือกมากมายนะ แล้วก็แล้วก็กดอะไรเข้าเข้าอะไรไอดีของคุณอะไรก็ได้อะแล้วก็เออไม่อะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ของคุณอะเออเข้าไป แล้วก็กดเอ่อออดาออด้านะกดเข้าไป ก็ลองอ่ะ <coughs> เนี่ย อืมจะเราแบบอะไรมันมีให้เลือกของเดียวที่เขาจะเทรดอ่ะ กับของที่เรามีอ่ะ ต้องการอะไรอ่ะอืมฮึ อืมน้องผมเออต้อง ต้องการ เออ ราคาเล่นดีพอนะ น่าดี การคาตาน่าคาตาน่าไม่มีอะไร อืม อืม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  ผมต้องการเอ่อ <coughs> sniper ไม่ sniper ไม่ sniper หนึ่งอย่างละ <coughs> แล้วนี่โอเคก็กดถือนะ แล้วรอช้าอืมฮึ โอเค แล้วกดสองครั้งสามครั้งก็ได้อะแล้วก็ลองดูแล้วก็จะมาอย่างเงี้ย ก็ดูของในเว็บไปรออะ โอ้ ไม่มันแหลก ไม่ฮะมันแหลกไม่ <coughs> ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย นะ มันก็มันก็จะแอดเรามาหรือมันก็ถ้าเราแบบมีแบบมันก็มันก็อะไรมาละ ต้องเราก็จะเพิ่มมันก่อนตอนแรกอะไรอ่ะ <coughs> เราบัตรแล้ว ต้องเป็นพรีเมียมก่อนนะถึงจะแลกได้ อะไรเป็นต้องเป็นพรีเมียมก่อนนะค่อยผิด ต้องเป็นพรีเมียมก่อนถึงจะให้ได้อะ เอาไงอ่ะ นี่อ่ะ เราต้องวางของที่มันให้มา <coughs> เขาบอกว่าเดินจะไปซื้อเอาอะมันซื้อมันเลยอะไร <coughs> อยากจะเปิดคีย์เหลือเกินแต่ไม่เอาอะ รอไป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  ได้ฮะสองไอเทมเนี่ย งั้นก็ <coughs> อืมแกเรมอดเฮ้ยแกเรมอดลดราคา งั้นก็ <coughs> ขอจบเพียงเท่านี้นะ Goodbye.